เรื่องกลิ่นปากนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ การมีกลิ่นปากนั้นจะทำให้เราเสียบุคลิก ซึ่งวันนี้นะคะพลอยมียาสีฟันตัวหนึ่งมาแนะนำซึ่งขอบอกว่าทำให้ฟันขาวขึ้นเจ็ดระดับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้มาแนะนำทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ ยาสีฟันฮาบุสูตรออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีกลิ่นปากนะคะ ตื่นเช้ามากลิ่นปากเหม็นสุดๆ ฟันเหลืองขั้นสุดตัวนี้เอาอยู่นะคะ เพราะว่าพลอยใช้มาแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันดีมันเห็นผล วันนี้ก็เลยอยากมาแนะนำทุกคนค่ะ
ยาสีฟันสมุนไพรฮาบุสูตรออร์แกนิก ตัวนี้นะคะเขาใช้ปริมาณเพียงแค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้น ตัวยาสีฟันเขากลิ่นหอมมาก และเขายังมีสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า หก ชนิด ไม่ว่าจะเป็นก้านพลู ใบฝรั่ง เกลือ ใบข่อย วิตามินซี งาขี้ม่อน แล้วเขายังเพิ่มสารเคลือบฟันและฟอกฟันขาวด้วยอนุภาคนาโน ความบริสุทธิ์สูงให้อีก เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมยาสีฟันเพื่อการดูแลช่องปากและฟัน ลดกลิ่นปาก ลดปัญหาช่องปาก กลิ่นบุหรี่ คราบหินปูน คราบชากาแฟ ฟันขาวสะอาดใส ลมหายใจหอมสดชื่นค่ะ
อยากให้ทุกคนได้ลองยาสีฟันฮาบุสูตรออร์แกนิกตัวนี้นะคะ ขอบอกว่าใช้แล้วนะคะ ทั้งก่อนนอนและตอนเช้าคนข้างๆไม่เมินหน้าหนีแน่นอนค่ะ